ไปเลยครับไปเลยครับ ไป ไป โอเค ไป โอ้รองเท้า
ร้อนเท้าอ่ะ
เดี๋ยวพี่ก่อนถึง
อันนั้นมา
แอนถือ
ไปหนึ่ง
แอนถือไปด้วย
น่าจะน้ำแข็ง เอเส้นอาจารย์นะ
มาแบบนั้นพี่อยู่ใกล้ใกล้ใกล้ พี่ รับอยู่ แจ้งนี้นะครับ ให้หนูเอา ไหม รถกับพี่เฟิร์นนะครับ มาเอก่อนเอแต่ให้ก่อนเอา เร็วเร็ว มาไม่เป็นไรนะ ไม่อาจารย์เยอะแล้ว
ผู้เฒ่าน้อยผู้เฒ่าใหญ่ สน นั่นเนาะ มื้อนี้ บ่เห็นนายก มามันบ่ท่วมกันเพิ่นมาอยู่ เพิ่นมา เอาต้องมา ไปก่อนแล้ว เพิ่นไป สามบ้านสี่บ้านแล้วโทษน้ำเมืองหันว่า มารวมนะครับทุกปีเพิ่นเคยได้มานะครับ แต่เพิ่นก็มาอยู่แต่ว่าบ่ได้ ร่วมกิจกรรมในตอนนี้นะครับเพิ่นก็เอาต้องเอาหยังมาให้นะครับเพิ่นก็ไปน้องที่หน่อยน้องแค้น ช่วงนี้มันเป็นมือ พ่อใหญ่อบตเราย่านน้ำต้มเราบ่ไปนะไปแล้ว มู่อยากร้องเพลงอยากเห็นทีมก็บ่ได้เห็น จังค่อยกลัวไปเด็กมันตอดแจ้งรถนี่ พ่อเอ๋ไปใส่หลัง ไปส่งพระอาจารย์เด้อบัดนี้ แล้ว
ของขวัญปีใหม่มันจะสีแดงๆเลย ที่แดงแดง สีแดงสีแดง ไม่ใช่นี่ได้แล้วเรียกสีให้เพิ่นไม่เอา
ไผอยากม่วนอยู่บ้านเฮาก็ม่วนต่อนะครับ บ่ได้ผิดเด้ แล้วอันนี้ก็ ต้นกันก็ยังเนาะครับไผอยากจะร่วมบริจาคผู้มาที่หลังเนาะครับก็ ยังรับนะครับ
นี่อ้วน
อาจจะถวายผู้อื่นก็เป็นเนาะครับต้นกันอาจจะบ่แห้ง แต่ว่ารถเชียงเสียงเนี่ยหลายครับจอดรอใส่ละ บ้านนี้รถแห่บ้านน้องผู้น้อยก็มีเขาจ้างมาหลายหมื่นอยู่ผู้ใดอยากเข้าไปร่วมทั้งคนก็ไปเนาะครับ บ่ได้ห้ามแต่ว่าอย่าไปตีไปยิงกันทั้งที่ โอ้ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาก็ อายุมันควรยืนเนาะครับบ่โลนจากกันจักคนเป็นกะละดอก ปีใดก็เห็นหน้าเห็นตากันทุกคนเลย เอาไม่ใหญ่หมวกขาวเจ้าก็ได้น้ำมูสมบัติ พ่อเราบอก60เจ้านะ ห่วยมาสร้างว่าเด้อ คืออ้อๆอยู่ อ้อๆอยู่ก็ยัง60กว่าอย่างมันไม่ใช่ไล่ย่างบ่ไปคือนั่นถึงเดี๋ยว60แค่เล่นซื่อเด้ออย่าเกลียดเด้อ พยาบาลมักมวน อนุญาตนะครับมื้อนี้ มาเล่นมากินอยู่นี่เลยแต่เก่าปกติอัน ยามสงกรานต์เฮาเคยมาตีกลองร้องเพลงเนาะอยู่นี่ แต่บ่เป็นหยังเนาะครับ
ไอ้สูงนะแมว
ปีละเที่ย ปีละเที่ยก็มา
เขาลุกหมดแล้ว
พบปะกัน
แล้วท่าน
ลูกหลานพี่น้อง
เดี๋ยวไปสูงก่อน
สิมาแต่ไสเนี่ยก็มาพ้อกันก็ดึงไปนิดกันนะครับ
คือจะแม่เรียกสีคือเจ้าของเนาะมีเพื่อน
ไปสูง สูงครับ สาธุไป ลองถ่ายรูปไปนำเลยเห็นชัดๆเลยการรถผู้ใหญ่
ไปถุง
ไอ้สวยไอ้ซ้ายสาธุ เดี๋ยวก็ค่อย
ให้หมอน
เดี๋ยว รอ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 
คนบ่บักให้หมอนไปนอน
เอ้าก็ขึ้นยังบ่ได้อีพ่อวะ
รถเสร็จหรือยัง
ยัง
นี่ถ่ายให้
เอ้า แล้วอีพ่อได้ป่ะ
พยาบาล
พ่อจาน
ไม่เงียสอน พระเจ้าละหลงมือผม แต่ที่มันเอาดู โอ้พระเจ้าหูบ่ได้ยิน หูบ่ได้ยินก็เลยบ่ได้มา
ไก่ปันนี่ก็หลงขาเดี๋ยว
เอาไผเนาะอวยพรให้ลูกหลานพญาอาจเนาะ
ไปหน้าล่ะเอ้ย
ไปใส่ละพญาอาจลูกนี้ละบ่
จากบ้านยำได้ก็ลง
โอ้ยนี่ ฮะ โอ้ต้นกันมาเอา ผู้ซอยมาเอาเฮาเงินจะมันมัก มาร่วมทำบุญเนาะครับก็ต้นกันก็อยู่ทางหลังนี่ละพอได้ออกไปโชว์เนาะครับก็หลายพอสมควรอยู่หนาอยู่ คนละเล็กละน้อยเนาะครับ เขาก็เอาไปถวายพระอาจารย์เพื่อเพิ่นได้ไปหันไปนี่เนาะครับ เป็นค่าน้ำมูกน้ำมัน
เอาหนูคือประเด็นพอกันเอาทางนี้ไงนี่ไง
พระสงฆ์ชุดนั้นกันแล้วก็ไป ล่าง ผู้เนาะครับตามประเพณีของเฮานะครับ ต้นกันก็ออกมาแล้วบัดเขาก็ออกมาบางหันไปดีอยู่ทางใน
เอาไปตั้งคุณก็ได้
ย่านมันเปียกมันเป็นหยังดอก
มันจังก่อน ฮะ มันหอนตีน
พญาทองมาต่อได้เจ้าบัน เตรียมดังนี้ไปหนาได้บันมัน
ปิดบ่บานนี่ แอนปิดบ่
เขาการ
ปิดบ่
ที่เลี้ยงมันหลุดออกมันเด้งไปเด้งมามันห้อมหลุดออกห้อมม้วนลง
อีกสองคน
ใครอยู่ดอกบ้านเฮาบ่มีวัยรุ่นหลายขี่รถประดอดประแดด
มักบ่สีแดงมักบ่ ผ้าถุงมักบ่
ใครกับทางถนนใหญ่เขาอยู่ดอก พ่อใหญ่แม่ใหญ่กะกับเนี่ยเปลี่ยนสิ่งเปลี่ยนผ้าบาน
โอ้เย็นดี
ลูกหลานก็มีแนวต้อนปะปะแปะแปะซ้ำ <laughs>
สะใจ ขอบพระคุณ เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆสุขภาพแข็งแรง
ทางวัดก็คือเก่าเนาะครับก็ ไป เอาพระลุงก็ไป ล้าง คือเก่าเนาะครับกับพี่น้องเฮาก็ตามประเพณีนะครับก็ทุกอย่างคือเก่าเนาะครับก็
เอาไหมเนี่ยเอาก่อน
คือสิบ่
เอาพอท่องไหม
จะบอกหยังหลายนะครับทุกอย่างเหมือนเดิม
<laughs> ว่าท่านเฒ่า
จดนะเด้อพ่อใหญ่เอ้ยมื้ออื่นมันสิพานับดอกว่ามันได้เท่าใดไปจังหันพุ่นล่ะ
เอาไหม
อ๋อ
ตอนนี้ผู้ใดอยากเข้าไปแห่เนาะครับเตรียมเสียงรถแห่ทางนาโคราชก็ห้อมรถก็ดี
น้องอ้าว
ผู้ใดบ่อยากไปก็เล่นอยู่บ้านเฮา
เอานี่ค่ะ
ขอบคุณครับน้องสี
เนาะครับบ้านเฮาก็
เหลือพระทุ่นไป
แจกให้เล่นเบิดคืนเลย
ไปพุ่น
เปิดเบิดคืนผู้ใดมีหยังเอามาเล่นโลด บ่ได้ยากว่าแต่บ่ตีกัน ขอแนวเดียวขออย่าทะเลาะวิวาท
ห้ามตีกัน บ่ตีเด้อเนาะแม่เนาะ เบิดสมัยตีกันนั่นแหละ
ส่วนมากบ่ค่อยฟ้อน
โอ้ไปลำ โอเค เอาค่อยได้ฮอดเจ้ายังวะ
ฮอดแล้ว
แม่นบ่ เออ ครบเลยเนาะโอ้หาม <laughs> หลงสาว <laughs> ไปปั๊บปั๊บปั๊บไป โอ้เอื้อยแต่ละคนก็ได้ไอ้ว่างมาใส่มื้อนี่
อ้าวได้ยินว่ากุดแดงบ้านโคก
โอ้ไปม่วนนะพุ่นบ่โอเคโอเค ครับพ่อ
สำคัญก็มองไป
ครับ น้ำเบิดเลยเด้ใส่เด้ พ่อแอนนี่
ย่ำไว้โอ้ไม่เข้าดังเลย
เอาเลยครับ
ห้องไปได้เลยล่ะ
เดี๋ยวไปอีก
ไม่กัน ม้วนๆคือบ้านเขาเจ้าเปิด
เจ้าห้องไว้เอง
ข้องเก่า
เออ นี่เฮ็ดกันเนาะ
คือเสียงดี ตั้งก่อนว่า
เอานี่ละได้อยู่
บ้านเฮา บ้านเฮาเลยในบ้านก็บ่ได้ยิน
โอ้จัง
เพิ่นเว้าหยัง
ครับ ซื้อไม่แล้ว
เว้าหา
ไปเติมอีกก่อนเนี่ย
บ่แม่นเว้าโดน